สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา
วิทยาโหรา
นะรายการของเราในรอบนี้ นะ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ มาดูแลในรายการเหมือนเดิมแล้วนะครับ กดแชร์ออกไปแทรก นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น อย่าลืมครับกดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์
อืม
กดแชร์ออกไปแซ่ เร็ว มาครับกดแชร์ออกไป มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ มาครับกดแชร์ออกไปแซ่ นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ ข้างหน้านี้เราดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงิน ความรักโชคลาภสุขภาพ การเดินทางการศึกษานะคะ ข้างหน้านี้ไพ่ครอบคลุมระยะเวลา 3 วันเท่านั้นนะคะ เรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน 3 วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง 3 วันเท่านั้นนะคะ
นะครับเข้ามากันได้นะครับอยากจะบอกอย่างหนึ่งนะ <coughs> หลายๆคนชอบถามเราว่าอาจารย์มีอะไรเสริมดวงบ้างอาจารย์ทำยังไงถึงจะมีกินมีใช้มีเงินมีทองเข้ามาผมก็ขอแนะนำนะเรื่องทำมาหากินเนี่ยบางทีมันก็ต้องมีการมูกันมั่งนะถ้าเชื่อมันก็ดีไม่เชื่อผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ปัญหามันก็คือว่ามันก็ไม่มีเหมือนเดิมอยู่อย่างนั้นน่ะนะเชื่อมันก็มีได้มั่งในโลกนี้
สมัยนี้ใครๆก็มูกันทั้งนั้นนะคะ
มันมีได้มีเสียถามว่าโลกนี้มันมีได้มีเสียอ่ะมาครับนะ นี่นะครับเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับเสริมดวงเสริมราศีสามารถค้าขาย
วันนั้นสีเขียว นะคะสามารถขายของ
นะใครต้องการโชคต้องการลาภต้องการเงินต้องการทองนั่งบ่นว่าไม่มีอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นก็ไม่หามาบูชากันเองกันสุดท้ายก็บอกว่าบ่นว่าไม่มีอยู่งั้นนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ
อันนี้แบบสีเขียวนะคะแล้วก็อย่างนี้แบบสีทองนะคะ
องค์พญาศรีสัตนาคราชนะครับนะองค์สีทองนะครับเสริมดวงเสริมราศีนะครับนะ องค์พญาศรีสัตตนาคราชนะครับเสริมดวงเสริมราศีด้านค้าขายนะ ก็เหมือนเดิมนะครับนะค้าขายได้นะถามได้นะครับคนละ1คำถามเข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะเสริมดวงเสริมราศีกันนะครับนะเข้ามากันได้ครับนี่ท่านท้าวเวสสุวรรณ เหรียญจำปีนะครับนะ ท้าวเวสสุวรรณนี่เรื่องช่วยเรื่องสุขภาพโชคลาภนะ อ่ะมาแล้วมีคนถามแล้วมา
กันคุณไสยมนต์ดำนะคะแก้ กันผีอะไรอย่างนี้
มาครับ
ตติยาแชร์แล้วค่ะรอเรื่องเงินอยู่จะได้ไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่นะครับ ได้มาก็เหมือนก็ไม่พอใจจำนวนอ่ะ ผมพูดตรงๆนะ
ไม่พอใจอะไรได้
มันได้อ่ะมันไม่พอใจจำนวนที่ได้มาถึงได้ก็ไม่พอใจในจำนวนคุณบอกคุณรอใช่แต่ได้มามันเหมือนกับได้ไม่เต็มหรือได้ไม่ได้ตามใจปรารถนา
อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้หรือว่าอาจจะได้ไม่พอ
ใช่ประมาณเนี้ย
อืม
นะ นี่ครับหน้าท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับไว้เสริม
รอจนเบื่อเลย
นี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะนะครับนะแล้วก็สวดมหาจักรพรรดิเสริมดวงเสริมราศีก็ได้นะครับนะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัสสีสหัสสะสุธรรมา
ค่ะ พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธัมมาบูชาสังฆบูชา
พุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสิวรีจมหาเทรัง
อาคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรัง
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพโส
อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมาสังฆปูเชมิ
พุทธธรรมสังฆปูเชมินะก็เสริมดวงได้เหมือนกันแล้วนี่ครับ องค์พญาศรีสัตนาคราชปางนี้มีอภินิหารบ่อยนะครับคนที่บูชาไปเจออภินิหารเยอะนะปางนี้เป็นปาง บูชาแล้วจะเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีเงินมีทองใครที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอ่ะควรจะบูชาเอาไว้นะครับนะปางเนี้ยนะเพียง199 บาทเท่านั้นนะครับปางเนี้ยนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับเช่าบูชา นะก็ <coughs> นี่ครับ วิชาไพ่ยิปซี นะเอาไว้ศึกษาหาความรู้เอาไว้พัฒนาตัวเองเอาไว้ทำมาหากินในอนาคตคนเราพออายุ60แล้วส่วนใหญ่เกษียณไปแล้วนึกไม่ออกว่าจะไปทำอะไรเพราะชีวิตมันก็ไม่เคยค้าขายก็ไม่เคยเป็นลูกน้องเข้ามาตลอดทั้งชีวิตบางทีเกษียณไปแล้วไม่รู้จะไปวางโครงไงแต่ถ้าคนเป็นวิศวกรนะ ถึงแม้เกษียณไปแล้วก็ยังเป็นวิศวกรเพราะความรู้มันยังอยู่นะแต่ถ้าเกิดอันเนี้ย <coughs> เกษียณไปแล้วแล้วเราเป็นทำงานองค์กรเนี่ยเราอยากจะเป็นนายตัวเองเราก็ไปศึกษาฝึกฝนเอาก็จะได้อาชีพอีกอาชีพหนึ่งขึ้นมานะเขาบอกว่าทุกอาชีพอะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม ตอนเด็กๆผมก็ไม่เข้าใจนะแต่พอโตขึ้นเนี่ยเรารู้เอาไว้เราก็เก็บเอาไว้เป็นความรู้เป็นประสบการณ์แล้วก็เอามาพัฒนาตัวเองถามว่าทุกวันนี้อาชีพหมอดูยังอยู่ไหมยังอยู่ครับไม่ได้ไปไหน นะยังมี1,900ก็ยังอยู่นะ1,900อาจารย์โอก็ยังทำอยู่
ตอนนี้อาจารย์โอทำแอปพลิเคชันโฮโรนะคะ ถ้าอยากคุยกับอาจารย์โอกดเลข768มาได้
ตอนกลางวันนะครับนะ
ใช่ ไหม 768จำยังไม่ค่อยแม่นนะทำตอนแรกๆอยู่
มาเข้ามากันได้นะครับนะ
768 768
ช่วงประมาณตั้งแต่บ่าย 1ไปจนถึง5 โมงเย็น
ประมาณบ่าย ประมาณเที่ยงบ่ายไปจนถึง5 โมงเย็นใช่อาจารย์โอจะอยู่ช่วงนี้
นะประมาณ 4 4 5 4โมง5 โมงอ่ะ
5 ชั่วโมง
นะเข้ามากันได้นะครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามถามได้เพียงคนละ1คำถามนะครับดูที่คำว่าสดถ้ามีคำว่าสดอยู่แปลว่ายังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลว่าไม่ได้อยู่นะครับเข้ามากันได้ในเวลานี้
ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ใครเข้ามาแล้วนะคะอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะรุ่งแชร์แล้วนะคะดวงจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาไหมคะ
ว่าตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับมีโอกาสมี
มี
นะ
นี่ไงมือ
มีโอกาสมีอยู่นะครับนะ
เข้ามือเลยค่ะเข้ามือเลย
สวดมนต์เรื่อยๆครับเสริมดวงเสริมราศีนะ
น้ำเนี่ยหนึ่งถ้วยธาตุน้ำทำไมไม่เอาพญานาคมาบูชา
ใช่ก็แล้วแต่เขาอยากบูชาเขาบูชาดูไม่รู้กี่เท่าไหร่แล้วกี่รอบแล้วรู้สุดแล้วแต่วาสนาของแต่ละคนบางคนดูให้ตายก็ยังไม่มีวาสนาบางคนมีวาสนาดูทีเดียวมีวาสนาก็มีอยู่เราก็เคยเจอ
แต่ว่าคุณรุ่งเนี่ยได้ถือว่าเป็นแฟนคลับประจำของเราเลยนะคะ
ทุกอย่างขึ้นกับวาสนา
ขอให้คุณรุ่งโชคดีนะคะ
นะครับมาครับนะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะก็นี่ครับนะก็อย่างที่บอกอ่ะปู่ฤาษีนารอดเนี่ยดีทุกทาง ไม่ว่าจะเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะก็มาได้นะครับโอมนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกะสะนะครับนะ
โอ้ เห็นตรงนี้สีทองเหลืองอร่าม
รือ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 นะครับนะ
คุณหนึ่งแชร์แล้วค่ะดวงจะมีเงินเข้ามาเยอะไหมครับ
ดูตามหน้าไพ่ไปเลยนะครับนะ
3 วันดู3 วันนะคะ คุณตั้งใจอะนะ
ต้องไปสั่งสมบารมีก่อนครับช่วงนี้ครับเหมือนกับว่า3วันนี้คุณต้องไปสั่งสมบารมีเพื่อเรียกลาภครับสัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสเพคาปรายันติพรหมาจมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเม
พมาจะมหาเทวาพิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิเตภาวุหติพุทธบาอาอุนโมพุทธายะ
มิเตภาวุหติพุทธมาอาอุนะโมพุทธายะ
วิรัตโยวิรโคนายังวิรหิงสาวิรัตสี
หิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหม
วิไรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสวาโหสัมปติชามิ
ชามีเพงเพงพาพาหาหาเทเร
พาพาหาหาเรเร
เอาละครับนะก็หมดเวลาลงแล้ว คำว่าสดถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราออกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าสดเนี่ย หมดแล้วไปแล้วนะครับนะสวัสดีนะครับนะ
อามิสาธุค่ะ
ไปสวดมนต์กันครับ3วันนี้ครับลาภกว่าจะมาก็ต้องไปภาวนาก่อน